ตามด้วยขอนแก่น แล้วก็ไปจบที่นครราชสีมา เช้าวันต่อมาก็ไปที่ปากน้ำ จบจากปากน้ำคือเมื่อวานนี้ ก็ไปที่ยโสอำนาจอุบล แล้วก็มาที่นี่ เพื่อพบกับพ่อแม่พี่น้อง ชาวบางขุนเทียนบางบอน แต่ก่อนอื่น ขออนุญาตแนะนำตัวผมนิกธนวิทย์ ตามที่พี่พิพัฒน์ชัย ได้บอกไปแล้วว่านิกสารคามแต่นามสกุลจริงๆเนี่ยเป็นคนสุรินทร์ นะครับวันนี้มาเพื่อพูดจาปราศัยและก็ทำหน้าที่เป็นพิธีกรของเวทีบางบอนบางขุนเทียนในวันนี้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคน พี่น้องครับระหว่างรอ ในวันนี้ผมเชื่อว่า หลายๆท่าน ทั้งที่นั่งอยู่หน้าเวทีนี้ และอยู่ในตลาดแห่งนี้และพื้นที่ใกล้เคียง เราทุกคนมีความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ดีขึ้น เรามีความต้องการที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นหลุดพ้นจากกับดักและหล่มของความยากจนจริงไหมครับ พี่น้องที่เคารพครับพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวในเวลานี้ที่ จะสามารถยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องให้ดีขึ้นได้ ด้วยนโยบายของเราที่ทำมาแล้ว และเราทำเป็น เห็นผลมาแล้วพรรคเพื่อไทยเป็นพรรครัฐบาลและประสบความสำเร็จมาแล้วอย่างน้อยก็2 ครั้ง นี่ผมถามจริงๆคนที่อยู่ในที่นี้มีใครใช้บริการ30 บาทรักษาทุกโรคบ้างยกมือ แล้วชอบไหมครับ ชอบไหมครับ นโยบายกองทุนหมู่บ้านได้ใช้บริการไหมครับ ที่นี่ไม่ได้ใช้ใช่ไหมฮะ ไม่เป็นไรครับนโยบายทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ นโยบาย ที่เป็นการพักหนี้ ของเกษตรกรนี่ผมพูดถึงทางต่างจังหวัด พื้นที่จริงที่ผมไปลงมาพี่น้องประชาชนในเขตต่างจังหวัดเนี่ยทุกคน นั่นคือพื้นที่จริง เขาพอใจ และเขายังรักพรรคเพื่อไทยไม่เปลี่ยนแปลง เพราะนโยบายที่แก้ไขปัญหาชีวิตของเขาได้ นี่คือเรื่องจริง ดังนั้นในวันนี้ จึงขอยืนยันกับพี่น้องว่าไม่ว่าจะเป็นนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคที่พรรคเพื่อไทยเสนอและทำต่อ นโยบายประกันรายได้ครัวเรือนละ 20,000 บาท ในที่นี้มีพี่น้องท่านไหนที่รายได้ต่อครัวเรือนไม่ถึง 20,000 บาทบ้างยกมือ นโยบายนี้พรรคเพื่อไทยตั้งใจที่จะทำให้พี่น้องเนี่ยมีพื้นฐานและมีรายได้ที่ใช้ในการดำรงชีวิตได้อย่าง พอเพียงและพอประมาณที่จะสามารถใช้ชีวิตได้ความหมายคือถ้า โดยเฉลี่ยแล้ว รายได้ของพี่น้องไม่ถึง 20,000 สมมุติได้ 15,000 ขาด 5,000 รัฐบาลเติมให้อีก 5,000 เป็น 20,000 เต็มเอาไหม เอาไหม เอาหรือเปล่า นอกจากประกันรายได้ครัวเรือนละ 20,000 แล้ว นโยบายที่สำคัญที่หลายพรรคการเมืองหลายคนเขาไม่เห็นด้วยเขาคิดว่าเราพูดไปก็ทำไม่ได้เป็นการพ่นน้ำลายออกไปเปล่าๆคือกระเป๋าเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท พี่น้อง ผมจะพูดตามตรงพรรคเพื่อไทยเขาวางแผนไว้หมดแล้วและเขาพูดมาตลอดว่าเขาจะหาเงินมาจากไหน รับประกันผมเอาหัวเป็นประกันเขาไม่กู้ เพราะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจไม่ใช่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเขาจะกู้ทำไมจริงไหมครับ เขาหาเงินเป็น โดย 10,000 บาทที่เขาให้เนี่ยพูดแล้วก็พูดอีก ให้ใช้ในรัศมี4 กิโล อายุ16 ปีขึ้นไปหลายคนก็ถามว่าทำไมต้องอายุ16 ปี เขาอธิบายไว้อย่างนี้16 ปีเขาบอกว่าเป็น first jobber คือเป็นวัยที่เริ่มทำงานแล้ว ดังนั้นตรงนี้เนี่ยจึงเป็นส่วนสำคัญ ที่เขาเน้นย้ำว่าให้คนอายุ16 ปีขึ้นไปเอาเงินส่วนนี้ไปใช้แล้วบางคนบอกว่า4 กิโลลูกหลานอยู่ต่างจังหวัด หรือบางคนอยู่กรุงเทพแต่ทะเบียนบ้านหรือบัตรประชาชนที่อยู่เนี่ยอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่ที่บ้านเกิด ผมอธิบายให้ฟังอย่างนี้6 เดือนนี่คือระยะเวลาในการใช้เงินเขาคิดว่าเขามั่นใจว่า6 เดือนเนี่ยท่านต้องกลับบ้านแน่นอน กลับบ้านไปใช้เงินเงินส่วนนี้จะหมุนอยู่ในหมู่บ้านหมุนอยู่ในระบบแล้วทำให้รัฐเก็บภาษีได้ เมื่อเก็บภาษีได้มันสามารถนำมาจุนเจือในส่วนอื่นได้อีกเช่นเดียวกัน ที่สำคัญพี่น้อง ไอ้ 10,000 บาทที่ว่าในระยะ6 เดือนถ้าสมมุติมันมีกรณีสมมุติว่า ถ้า เมื่อกี้ถึงไหนแล้วครับผมลืม 10,000 บาทถ้าในระยะ4 กิโลไม่มีร้านค้าเลยเขามีกรณียกเว้นซึ่งเขาจะสำรวจ ดังนั้นเราไม่ต้องกลัว ว่าไอ้10,000นี่จะไม่ได้ใช้ ได้ใช้แน่นอนแล้ว16 ปีขึ้นไปได้ทุกคนเราไม่ต้องไปพิสูจน์ความจนเหมือนบัตรพลังเหมือนบัตรประชารัฐบัตรลุงตู่บัตรลุงป้อมไม่ต้องทำ พรรคเพื่อไทยให้ทุกคนเท่าเทียมรวยจน10,000เท่ากันเอาไหมครับ ดีไหมดีไหม นี่คือความจริงใจและความตั้งใจของพรรคเพื่อไทย มากไปกว่านั้นปริญญาตรี 20,000 บาท 25,000 บาทต่อเดือน ค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทต่อวันภายในปี 2570 หลายคนก็บอกว่าเลือกพรรคเขาวันนี้ได้เลย400 กว่าบาท มันก็จริงมันก็ใช่แต่ในอนาคตมันต้องไปถึงจุดนั้น นี่คือพรรคเพื่อไทยเขาคิดเพราะมันจะต้องมีอัตราเงินเฟ้อที่จะต้องเปลี่ยนไปตามสภาพเศรษฐกิจดังนั้นเขาให้เป็นขั้นเป็นขั้นเพราะเขาคิดเป็นขั้นเป็นตอน เขาไม่ได้มาพูดง่ายๆว่าให้วันนี้เลย425แล้วจบไม่ใช่ ไม่ใช่ให้เลย450แล้วจบไม่ใช่ เขาคิดโดยมีฐานคิดนี่คือพรรคเพื่อไทย600 บาทในปี2570ทำได้ทำจริงเชื่อมั่นผม นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าผมเป็นคนรุ่นใหม่แท้ๆทำไมไม่ไปอีกพรรคหนึ่ง ซึ่งถูก ตีรวมว่าเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่เพราะผมเชื่อมั่น ในพรรคเพื่อไทยว่านโยบายเหล่านี้คือของจริงและเขาทำได้ทำเป็นใช่ไหมครับ ถ้าคิดเหมือนผมเฮดังๆสักครั้งหนึ่งไหม พี่น้องครับ วันนี้ ก็เป็นการปราศัยน่าจะเป็น ครั้งไม่กี่ครั้งของผมในกรุงเทพเพราะส่วนมากผมจะอยู่ที่ ภูธร อยู่ที่อีสาน วันนี้มาก็เห็นบรรยากาศของคนที่ทำงานของสังคมเมือง เราเข้าใจครับว่าในวันนี้เนี่ยเรามีปัญหามากมาย และที่สำคัญเนี่ยปัญหานั้นคือเรื่องของยาเสพติด ยาเสพติดในสังคมไทยคือมารร้าย คือสิ่งที่บ่อนทำลายสังคมไทยไอ้สิ่งนี้เป็นสิ่งเร่งด่วนที่ต้องจัดการพรรคเพื่อไทยเคยทำได้แล้วแล้วก็จะเอามาทำใหม่และปราบปรามเพราะสิ่งนี้คือมรดกบาปที่เกิดขึ้นในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหลายคนถามว่าจะจัดการยังไง พรรคเพื่อไทยประกาศชัดว่า ถ้าเข้ามาแล้วยาเสพติดหมดภายใน1 ปีคนเสพเอาไปรักษาคนค้าจับและยึดทรัพย์ทันทีไม่มีข้อยกเว้นนี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยประกาศ รับประกันเลยว่า1 ปีนี่หมดถามว่าทำไมต้องยึดทรัพย์ทันทีเพราะคนที่เป็นคนค้าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าทรัพย์สินที่เขาได้มาจากการค้ายาจริงไหมครับ ดังนั้น ยึดทันที นี่จึงเป็นการตัดวงจรอย่างหนึ่ง ของผู้ค้า คือการยึดทรัพย์แล้วก็ติดคุกทันทีนี่คือนโยบายการปราบปรามยาเสพติดของพรรคเพื่อไทยภายใน1 ปี พี่น้องครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมเกริ่นมาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวลำดับต่อไป เดี๋ยวจะขอเชิญพี่น้องพบกับผู้ปราศัย ผู้ที่เป็นนักสู้เพื่อประชาธิปไตยเป็นอดีตแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดง คนสำคัญคนหนึ่ง เชื่อว่าพี่น้องยังจำกันได้ ขอเชิญพี่น้องพบกับคุณก่อแก้วพิกุลทองครับขอเสียงปรบมือดังๆครับผม